เตรียมบุกไทยอีกหนึ่งค่าย ทุ่มงบกว่า 8,800 ล้าน ตั้งฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เรียกได้ว่าช่วงนี้เนื้อหอมสุดๆสำหรับประเทศไทย เนื่องจากขณะนี้หลายค่ายยานยนต์มีการศึกษาความเป็นไปได้ในการเข้าตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรา เพื่อทำตลาดและส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยหลายบริษัทเช่น GAC Aion และ Chery Automobile ยืนยันแล้วว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีนี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา มีข้อมูลยืนยันว่า Changan Automobile ซึ่งเป็นอีกหนึ่งค่ายยานยนต์จากประเทศจีน พร้อมจะเข้าทำตลาดในประเทศไทยปีนี้เช่นเดียวกัน พร้อมกับทุ่มงบกว่า 8,800 ล้านบาทสำหรับตั้งฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยด้วย อ้างอิงข้อมูลจากสำนักข่าวประชาชาติธุรกิจ นายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยว่า ผลสำเร็จจากการเดินทางไปเยือนมหานครชงชิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ 27-28 มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อเข้าพบกับคณะผู้บริหารของบริษัท Changan Automobile จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีน โดยล่าสุดรัฐบาลจีนเห็นชอบให้บริษัทยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI แล้ว โดยจะมีการลงทุนในเฟสแรกมูลค่ากว่า 8,800 ล้านบาท เพื่อจัดตั้งฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาทั้งประเภท BEV PHEV และ REEV โดยจะมีกำลังการผลิตในระยะแรกนั้น 100,000 คันต่อปี เพื่อตอบสนองต่อความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยจะมีการจัดจำหน่ายทั้งในประเทศและส่งออกไปยังกลุ่มอาเซียนด้วย สำหรับบริษัท Changan Automobile เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าและระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ และเป็นหนึ่งใน 4 ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของจีน โดยยอดขายกว่า 2 ล้านคันในปีที่แล้ว สำหรับการลงทุนในประเทศไทยนั้น บริษัทเริ่มศึกษาข้อมูลการลงทุนในไทยตั้งแต่ปี 2563 โดยมีการนำรถยนต์รุ่น Changan uni-T ซึ่งคาดว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่จะเริ่มทำตลาดในประเทศไทย เข้ามาวิ่งทดสอบในบ้านเราแล้วตั้งแต่ปี 2564 ตามรายงานที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ ด้านรถยนต์ไฟฟ้านั้น หนึ่งในรุ่นที่โดดเด่นนั่นก็คือ Changan Deep Blue S7 ที่มีทั้งขุมพลังไฟฟ้า 100% ขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid รวมไปถึงขุมพลังที่เป็น FCEV หรือระบบ Fuel Cell ที่ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงไฮโดรเจนด้วย มิติตัวรถนั้นมีความใกล้เคียงกับ Tesla Model Y ด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้นประกอบไปด้วยระบบขับเคลื่อนที่เป็นไฟฟ้า 100% มาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด 190 กิโลวัตต์ หรือราว 254 แรงม้า จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ความจุสูงสุด 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงของ CATL เดินทางได้ไกลสูงสุดที่ 705 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid หรือ PHEV เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 95 แรงม้า ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 175 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 238 แรงม้า มาพร้อมกับ EV Mode ที่สามารถเดินทางด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง 200 กิโลเมตร ด้วยแบตเตอรี่ขนาดความจุ 28.39 กิโลวัตต์ชั่วโมง และด้วยน้ำมันเต็มถังบวกกับการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม ตัวรถจะสามารถเดินทางได้ไกลถึง 1,120 กิโลเมตร และสุดท้ายเป็นขุมพลังแบบ FCEV หรือ Fuel Cell Electric Vehicle ซึ่งเป็นขุมพลังไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงไฮโดรเจน จากข้อมูลตัวรถสามารถเดินทางได้ไกลราว 650 กิโลเมตร ต่อไฮโดรเจนเต็มถัง โดยจุดเด่นของขุมพลังไฮโดรเจนนั้น คือสามารถเติมเชื้อเพลิงได้เร็วใน 3 นาที และไม่ปล่อยมลพิษเช่นเดียวกันกับรถยนต์ไฟฟ้า 100% ส่วนสิ่งที่ยังเป็นปัญหานั้น คือเรื่องของราคาไฮโดรเจนที่ยังสูง รวมไปถึงเรื่องสถานีเติมเชื้อเพลิงที่ยังมีน้อย ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Changan จะเริ่มทำตลาดรถยนต์คันแรกในไทยปลายปีนี้เลยหรือไม่ และจะเป็นรุ่นไหน หากมีข้อมูลการอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง รถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายนี้น่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ